ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้พบกับผมนะครับ DarkExodus Gamer นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนโหลดแบบ APK นะครับ สอนโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store นะครับ ก็ มันเป็นเว็บนะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลยก็แล้วกัน อย่างเช่น แบบบางเครื่องมันไม่รองรับนะครับ ก็สามารถไปโหลดได้นะครับ อย่างเช่นเกมเนี้ย Modern Combat Fight เนี่ยก็บางเครื่องก็ไม่รองรับนะครับ ก็ ให้ไปโหลดเล่นได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าเว็บให้ดูเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวก็ดูเว็บไม่ทันเดี๋ยวผมจะแปะไว้ล่างคลิปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลย ก็เป็นเว็บนี้นะครับ ก็เว็บนี้ก็สามารถโหลดได้เกือบทุกเกมนะครับ แต่บางเกมก็อาจจะโหลดไม่ได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ ว่ามันโหลดได้จริงไหม รอสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาเว็บแบบนี้นะครับ ก็ ให้พิมพ์ชื่อเกมไปนะครับ หรือใครจำชื่อเกมไม่ได้ก็ ไปคัดลอกมาจาก Google Play หรือ Play Store ได้เลยนะครับ ก็ พิมพ์ไปเลย Modern Combat Fight นะครับ ก็กดไป ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ก็จะเขียนรายละเอียดไว้นะครับ โดยยังไม่ต้องไปหานะครับ เว็บนี้มีเกือบทุกเกมนะครับ แต่บางเกมก็ไม่มีนะครับ ก็อยากจะโหลดให้ดูเลยก็แล้วกัน พอถึงหน้านี้แล้วครับ ก็ แปลก็จะแปลว่ากำลังดาวน์โหลดอยู่ขณะนี้นะครับ ก็รอสักครู่นึงนะครับ ให้เว็บมันโหลดอีกทีหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาให้ ว่าคุณต้องการดาวน์โหลดไหม นี่ครับ ก็มีอันตรายครับ มันไม่มีอันตรายครับ ก็เป็นไฟล์เกมนะครับ ก็ให้คุณกดตกลงไป แต่ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมเลยไม่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะได้เกมแล้วก็ให้คุณไปโหลด อะไรอะไปโหลดในเกมมาเลย Data ครับ ไปโหลด Data ในเกมเลย ก็เป็นแนวทางสำหรับ คนไหนที่มีเครื่องที่ เกมนี้ไม่รองรับเลยยังไงก็ไปโหลดได้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์แก่ ทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ